สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับผมจานศักดิ์ครับผมทำสวนง่ายๆสไตล์จานศักดิ์ครับพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการผสมปุ๋ย AB หรือว่าการทำสต็อกปุ๋ย AB นะครับพี่น้องซึ่งจานศักดิ์จะสั่ง อ่า ไปสั่งมาครับผม อันนี้เป็นปุ๋ยขนาด สิบ ลิตรด้วยครับผมแม่ปุ๋ยขนาด สิบ ลิตร อ่าจะมีนี่ อันนี้เป็นปุ๋ย A ด้วยครับ ส่วนอันนี้เป็นปุ๋ย B อ่า จะมีปุ๋ย A กับปุ๋ย B ครับผมเดี๋ยวเอามาเบิ่งวิธีการผสมกันเลยครับพี่น้อง อ่าส่วนอันดับแรกที่เราจะต้องเตรียมครับผมอ่าสิ่งที่ต้องเตรียมก็จะเป็นน้ำเปล่า สิบ ลิตรครับผม อ่าถังหยังก็ได้ครับที่เราสามารถคนได้ง่ายๆแล้วก็อ่าภาชนะที่จะใช้บรรจุ บรรจุปุ๋ยครับผมอ่าเดี๋ยวอาจารย์ศักดิ์จะผสมให้พี่น้องเบิ่งก่อนเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ศักดิ์จะผสม ปุ๋ย B ก่อนแล้วกันครับผม ขอเป็นปุ๋ย B ก่อน อ่ะมีปุ๋ย B ปุ๋ย B นี่จะมีแม่ปุ๋ยอยู่แปดชนิดครับผม อ่าซึ่งทางบริษัทเขาก็จะผสมกันมาให้แปดชนิด ในถุงเดียว อ่าในในห่อหีบห่อเดียวนี่แล้วก็จะมีแยกย่อยอีกต่างหาก ซึ่งปุ๋ย B จะมีแปดชนิดครับพี่น้อง เฮาสิมาเฮ็ดสต็อกปุ๋ย AB ขนาดสิบลิตรครับผม เรามาแกะกันเลยครับ ชึบมี กี่ตัว นี่ ชึบชึบ อาจารย์ศักดิ์ขอผสมถุงใหญ่ก่อนเนาะอ่าอันดับแรกเราก็ จะเตรียมน้ำไปเนาะครับเนาะเตรียมน้ำเสร็จเราก็จะมาละลายปุ๋ย ก่อนเลย อาจารย์ศักดิ์ขอปาดแป๊บนึง อ่าปาดแล้วเรียบร้อย นี่ครับพี่น้อง จะเทลงไปเลยครับ นี่เป็นปุ๋ย B อันนี้เราจะเฮ็ดแม่ปุ๋ยนะครับผม การปลูกผักไฮโดรก็คือต้องเตรียมแม่ปุ๋ยครับพี่น้อง คนก่อนครับ คนพอประมาณครับเดี๋ยว มันจะต้องคนมาอีกรอบนึง อ่ะทีนี้เราก็จะมาใส่นี่ครับ อันนี้จะเป็นพวกโบลอนครับผมนี่จะเป็นโบลอนผงสีเขียวๆจะสักแกะใส่ก่อน นี่ แต่มีโบลอนมีหลายอย่างครับผสมอยู่ในนี้อันนี้เป็นปุ๋ยบี เทลงไปเลย แบบนี้ ใส่รวมกันเลยครับ ก็คือต้องแยกกัน เฉพาะ A กับ B ครับผม ถ้าเป็น B ก็คือเทรวมกันได้ทุกชนิดครับ ใส่ลงไป เรียบร้อย คนครับ เออน้ำสีเขียวเข้มข้นเลยเห็นไหมครับพี่น้องอ่ะ น้ำจะเป็นสีเขียวเข้มข้นเลยครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ น้ำจะเป็นสีเขียวเข้มข้นเลยนี่เสร็จแล้วครับพี่น้องสต็อกปุ๋ย B เดี๋ยวอ่าขั้นตอนต่อไปอาจารย์ศักดิ์ก็จะมาถ่ายกัน ทำสต็อกปุ๋ย A ให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะต่อไปก็จะเป็นการ ทำสต็อกปุ๋ย A ครับผมอ่ะปุ๋ย A ก็จะมีอยู่ ห้าชนิดครับผมปุ๋ย A น่าจะเป็นห้าชนิด นี่จะมีธาตุเหล็กสีแดงครับผมนี่เป็นธาตุเหล็กสีแดง เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเห็ดกันเลยครับผม ชุบ เหมือนเดิมครับพี่น้อง อาจารย์ศักดิ์ขอละลายปุ๋ยถุงใหญ่ก่อน นี่ขออนุญาตเจาะแป๊บนึงครับผม นี่อันนี้ปุ๋ย A นะครับ เทลงไปเลย คนก่อนครับผม อันนี้จะเป็นธาตุเหล็กสีแดงนะครับผมซึ่งปุ๋ย A จะมีหลายอย่างครับผม ธาตุเหล็กอาจจะเป็นสีเหลืองก็มีสีแดงก็มีอันนี้จะมีหลายแบบ อันนี้จะเป็นธาตุเหล็กสีแดงคนพอประมาณครับพี่น้อง นี่อันนี้เป็นธาตุเหล็ก จะเป็นสีแดง อาจารย์ศักดิ์ ใส่ลงไปเลย ชุบ นี่ครับผม อ่าเห็นไหมครับน้ำเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง นี่เป็น ผงเร่งราก ผงเร่งรากครับผม โอ้มืออาจารย์ศักดิ์เป็นสีแดงเลย อ่าเห็นไหมครับน้ำเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง นี่เรียบร้อย หลังจากนี้ก็ข้นครับผม อ่าพี่น้องเห็นน้ำไหมครับสีน้ำ เนี่ยครับผม นี่เป็น น้ำเป็นสูตรธาตุเหล็กสีแดงครับผม อันนี้สำหรับผักกินใบนะครับผม ผักอ่าปุ๋ยไฮโดรสำหรับผักกินใบ ซึ่งจะมันจะมีสองอย่างครับผม จะมีผักไฮโดรสำหรับอ่าพวกเมลอนแคนตาลูปอหย่างประมาณนั้นก็จะเป็นแยกย่อยต่างหาก อันนี้จะเป็นปุ๋ยสำหรับผักกินใบ ซึ่งมันจะมีหลายอย่างครับผม นี่เรียบร้อยพี่น้อง นี่ จะได้ธาตุเหล็กสีแดงแบบนี้ แค่นี้ครับผม วิธีการผสมปุ๋ย AB การทำสต็อกปุ๋ย AB ไว้ถ้าใส่ปลูกผักไฮโดรแบบนี้ครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวจังในคลิปหน้าอาจารย์จะพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย AB สำหรับมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการทำปุ๋ย AB ครับผม อ่าปุ๋ยเพื่อทำสต็อก สิบ ลิตร ขนาด สิบ ลิตร อันนี้อาจารย์ซักใส่ประมาณ อ่าสั่งมาขนาด สิบ ลิตรครับผม อ่าเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับพี่น้อง